นี่ก็คนเรานี่มันไม่ใช่ธรรมดาลูกกว่าที่จะสร้างคุณงามความดีได้ นี่นะเอาที่พูดนี่เราพูดเต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะเราไม่เคยเป็นไง นี่เพราะไม่เคยเป็นจริงนะ เขาบอกครั้งแรกนะก็บวชตามหมู่เฉยๆแต่เราก็ สึกทีหลังหมู่หมู่สึกหมดใกล้จะเข้าพรรษาแล้วเราสึกกันที่เราป่วยนั่น เอ๊ะเราเป็น ยังไงล่ะเรา เราค่อยฟังครูบาอาจารย์พูดไปก็อยากจะทดแทนบุญของผู้เป็นแม่ผู้เป็นพ่อ แล้วเด็กทุกวันนี้มันพวกชิงหมาเกิดทั้งนั้นเลย เราเลี้ยงหมาดีกว่าลูก นานๆทีนะจะได้ยินว่าหมากัดเจ้าของตาย แต่ทุกวันนี้ได้ยินแต่ว่าลูกฆ่าพ่อลูกฆ่าแม่ ทุกวันเลยนะ วันละร้อยวันละพันหรือวันละล้านคนนั่นมันเป็นอย่างนั้น ไม่ฆ่าด้วยกายก็ฆ่าด้วยวาจาไม่ฆ่าด้วยวาจาก็ฆ่าด้วยใจนั่น มันครบสามทางทั้งหมดนั่นแหละทุกวันนี้นั่น พ่อแม่พูดไหนมันก็ทำกิริยาท่าทางให้พ่อแม่นั้นมันต้องเขาเรียกว่าคับแค้นหัวใจนี่แล้วว่าฆ่าด้วยกิริยา ฆ่าด้วยกายรู้เข้าใจหรือยังถึงไม่ได้ค้อนไปทุบไปอะไรก็ตาม กิริยามันส่งผลนั่นเรียกว่าฆ่าด้วยกายรู้เข้าใจหรือยังตัวนี้นะ เดี๋ยวฆ่าด้วยวาจาตัวนี้นะดูที่คำพูดที่มันเสียดสีผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ขนาดไหน เมื่อพิจารณาดูใจก็มันไม่เป็นบุญไม่เป็นกุศลอะไรไม่มีบุญไม่มีบาปไม่มีอะไรนั่น นั่นก็เป็นเสมือนพวกหมาตัวหนึ่งแค่นั้นนี่ก็พวกชิงหมาเกิดเนี่ย นี่พอพูดอย่างนี้นะ เราไม่แคร์กันด้วยเพราะเราเป็นคนดีมาตั้งแต่เป็นเด็กโน่นมาโน่นเราไม่ได้ไปแคร์เรื่องของพวกนั้น คือเราพูดได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเราไม่เคยทำให้พ่อแม่เสียใจแม้แต่เพียงครั้งเดียว เนี่ยแต่พร้อมหมดพร้อมหมดเราเนี่ย แต่เราสอนตัวเองดีแล้วเราจึงกล้าสอนผู้อื่นอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย เห็นคนเร็วๆหน่อยนี่คือเรา โอ้ยไม่อยากจะเห็นหน้ามันนะไม่ทำนองนั้นเลย นิสัยเรานี่เป็นนิสัยคนดีนะลูกนะ เราอยากจะเห็นไม่ใช่หรอกอยากเห็นเป็นมนุษย์บ้างเนี่ยอันนี้มันเขาเป็นเลวกว่าหมานู่นจะว่าไงเขาเรียกว่าชิงหมาเกิดพวกนั้น คำพูดนู่นโหนู่นอยู่บนฟากฟ้านู่นอยู่จักรวาลนู่น การกระทำมันไม่มันไม่ได้ส่งผลอะไรขึ้นมา เรายังไม่เห็นไง นี่เราต้องพูดเสมอว่าว่าจะจะไปเลี้ยง ลูกเลี้ยงหลานอีกเลี้ยงหมาดีกว่าว่าเราจะว่าอย่างนี้นะ ก็ไม่เห็นว่ามันทำให้พ่อแม่หรือ ลุงป้านาหรือว่าตาหรือว่ายายนี่มีความสบายใจสักที นานทีหรอกเราจะเห็นคนดีสักคนหนึ่ง อุบัติขึ้นอุบัติขึ้นก็เป็นหูบุญตาเป็นบุญหูบุญตาบุญใจเรานั่นแหละ เห็นได้มันก็พอๆกันหรือมันเลวยิ่งขึ้นไปเลยยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องมรรคเรื่องผลเรื่องเรื่องบุญเรื่องบาปมันยังไม่ทราบอยู่คนสมัยใหม่มันอยากทำอะไรก็ทำไปทำอะไรก็ทำไปนั่นแหละก็เรียกว่าทำ อนันตริยกรรมห้าตั้งแต่จำความได้โน่นเนี่ย กิริยาท่าทางที่ทำให้ผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ต้องเดือดร้อนคับแค้นหัวใจพูดก็พูดไม่ได้เพราะรักลูกนั่นดูที่ เวลาคำพูดมันพูดออกมาแต่ละคำมันเสียดแทงหัวใจผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ผู้เป็นตาผู้เป็นยายขนาดไหนเนี่ยมันก็ฝานอมขมกลืนน้ำตาร่วงดูที่ มันขนาดนั้น นี่จะบอกว่ายังไงเหรอพวกบอกชิงหมาเกิดนี่เข้าใจหรือยังตอนนี้น่ะ ในเรื่องเรื่องเรื่องธรรมเรื่องวินัยเรื่องบุญเรื่องบาปนี่โอ้ยไม่ต้องไปพูดถึงหรอกคนสมัยใหม่นี่มันไม่มีแล้วไม่มีพ่อไม่มีแม่แล้วนี่ มันไม่เป็นเหมือนหมาตัวหนึ่งนั่นอยากสมสู่อยู่กันที่ไหนมันก็สมสู่อยู่กันเอาไปมามันก็ไม่มีเสื้อผ้าใส่แล้วนะ มันจะแก้ผ้าตรงๆอยากจะเซิงกันว่าอะไรมันก็เซิงกันตามถนนทางไปนั่นแหละ เข้าใจยังก็ว่าเซิงกันนั่นเข้าใจนะนี่เป็นอย่างนั้น นี่เราพิจารณาดูนั่นนานทีนะลูกเราจะได้เห็นคนดีสักคนหนึ่ง ไม่ว่าหญิงไม่ว่าชายพ่อกันเลยอ่ะ เนี่ยไม่เข้าโรงเรียนมันก็ไม่ได้ไปเรียนหนังสือหรอก จะไม่รู้เรื่อง กิริยาท่าทางเรียกว่าเวลาพ่อแม่มันพูดหน่อยมันก็โอ้ยทำกิริยาท่าทางใจ นั่นนี่ก็เรียกว่าทำ ที่บอกว่าอนันตริยกรรมห้าอยู่ตลอด ฆ่าพ่อฆ่าแม่อยู่ตลอดหรือฆ่าด้วยกิริยานั่นแหละด้วยเจ็บคับแค้นใจนี่ฆ่าไม่หรอ อย่างขนาดที่ทำให้พ่อแม่เสียใจเพียงขนาดนิดหนึ่งแค่นั้นเดียวมันก็เป็นบาปหนักนะถ้าการกว่าฆ่าคนคนอื่นเป็นหลายร้อยคนด้วยนะจะว่าไงล่ะ อันนี้คือเราพอหมดเรากล้าสอนสัตว์โลกนี่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ใครจะว่าเราบ้าเราบังก็แสดงว่าไอ้หมอนั่นพวกชิงหมาเกิดเท่านั้นแหละ นี่เราไม่แคร์ใครนะนี่เราเอาทำเอาวินัยวัดเอาพระพุทธศาสนาวัดเลยนะ นี่เราบวชมาก็เพื่อมรรคเพื่อผลโดยถ่ายเดียวก็เพื่อสร้างคุณงามความดีโดยถ่ายเดียวนะ ตั้งแต่เป็นฆราวาสนู่นเรานั่นถึงได้เป็นเด็กนู่น เราไม่เคยถูกครูดุด่าว่ากล่าวแม้แต่ครั้งเดียวนี่พูดให้ฟังตรงๆเลยนะ ไม่มีจะบอกว่าครูจะดุด่าว่ากล่าวเราเนี่ย เราไม่มีคำว่า ขาดตกบกพร่องเรื่องกิจวัตรใดๆในโรงเรียนนั้น ช่วงเช้าช่วงเที่ยงช่วงบ่ายช่วงเย็นนี่ไม่มีข้อขาดตกบกพร่อง ใดๆเรื่อง กิริยาท่าทางใดๆที่ไปโรงเรียนนั่นยังไม่มีคำว่าขาดโรงเรียนเลยยกเว้นป่วยมีเพียงครั้งหนึ่ง นี่เราป่วยหนักนั่นแต่เราสมัยก่อนนี่จะ ก็เป็นโรคไข้เลือดออกกำลังระบาดมันไม่มียารักษาใช่ไหมล่ะนั่นนะ เราเป็นช่วงนั้นแหละแต่ภาษาบ้านเราก็เรียกไข้หมักไม้ โอ้เราเป็นนานนั้นนะ เราจึงสอบไม่ได้ไปสอบเพราะว่าไปไม่ไหว นั่นปานนั้นเราก็ไม่ยอมก็เพียรพยายามที่จะบึกบืนไปนั่นแหละครั้งแรกในชีวิตที่เราสอบได้ที่สอง อีอำมาลามันสอบได้ที่หนึ่งเราโมโหเราขนาดนั้นนะ ก็เพราะว่าเราไม่ได้เข้าไปเรียนหนังสือก็เพราะว่าเราป่วยหนักลูกต้องเข้าใจด้วยนะเรานี่ขนาดไหน ไม่มีคำว่าที่ครูจะทำโทษหรือใดๆทั้งสิ้นเรานี่พร้อมหมดนะ นี่ขนาดนั้นตั้งแต่เป็นเด็กมานี่นะ ไม่มีทำว่าให้พ่อแม่เสียอกเสียใจ ก็เพราะเราได้ๆทั้งสิ้นเลยเนี่ยนั่นขนาดนั้น นี่ไปเห็นเด็กตัววานนี้เราพวกจริงหมาเกิดทั้งนั้นเนี่ย อันนี้ก็เราก็เห็นว่าเห็นว่าพ่อแม่มาวัดแล้วก็จึงอนุโลมด้วยเหตุด้วยผล อันนั้นก็มาจากไหนล่ะ นู่นก็มาจากขอนแก่นนู่นก็ว่าจะมาบวชก็เออไปมาบวชที่ไหนเด้อ ที่นี่เขาไม่มีการจัดงานจัดงานใดๆแล้วล่ะก็เพราะว่ามันมีตัวบทกฎหมายออกมาหมดแล้วไม่ให้มีการจัดการใดๆจะไปบวชที่บวชที่ใหม่นะเราก็ว่างั้นแต่ถ้าไม่มีบริขารจริงๆเราก็จะหาให้นี่ เรื่องขนาดนั้นนะนี่พูดให้ลูกหลานฟังนั่น เราไม่อยากจะมายุ่งกับของพวกนี้นะ เห็นพ่อแม่ครูอาจารย์สายป่าเราก็ไม่อยากจะยุ่งของพวกนี้จริงๆนี่บวชอยู่ที่ใหม่ด้วยนะเออมาลองปฏิบัติธรรมดูแล้วก็รับ ถ้าไม่เข้าท่าเราก็เออเอาไปไปไปหาที่อื่นท่า ที่นี่มันไม่เออเราไม่มีภูมิที่จะสอนลูกสอนหลานหรอกเออไปตรงนั้นน่ะนั่น นี่มันเป็นอย่างนั้น นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะ นั่นก็ให้พิจารณาไตร่ตรองให้มันรอบคอบเวลาที่ใครจะมาบวชมาอะไรนี่ จะเป็นลูกหลานเออถ้ามีเจตนาเออผมจะบวชผมจะไปติดงานนะ ด้วยเหตุอย่างนั้นบวชสิบห้าวันบวชท่านี้เออเขาก็ไม่ว่าก็เหมือนที่ลูกหลานที่เคยมาบวชก่อนนี้เราก็ไม่ได้ว่านะ อ่าอันนี้ก็เจตนาว่าจะบวชสองเดือนใช่ไหมล่ะเออเอา สองเดือนเนาะ มันนานอยู่นะจะเข้าพรรษาหรือจะบวชเข้าพรรษาหรือเอาก็แล้วแต่ สองเดือนก็พอดีนั่นแหละ เข้าพรรษาพอดีนะใช่ไหมล่ะก็เดือนกว่าสองเดือนอ่ะครบอ่ะไม่เป็นไรหรอกก็เผื่อว่าแม่จะได้บุญ ได้กุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยบ้างเราก็เลยว่างั้นเราก็เลยสาธุด้วย ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเร็วๆซ้ำๆอย่างนั้น โอ้นั่นก็ดูหน้ามันมันเหมือนหน้าคนเมื่อไหร่ล่ะ นั่นจะว่าหมามันก็ยังหน้าดีกว่านั่นอีกพูดอย่างนี้เหรอ โอ้นี่ขนาดพูดนะลูกนะนี่ขนาด ขนาดที่ว่าอยากจะเห็นคนดีคนหนึ่งในครอบครัวนี้นะมันไม่มี ไม่ว่าของเราของเขาแหละมันพอกันกันหมดนั่นแหละมันไม่ได้ว่ามันเกินกันหรอกที่พูดอยู่นี่ มันไม่เหมือนเรานี่พูดตรงๆนะนี่แล้วเรามันพร้อมหมดนะ นี่ขนาดเราบอกครั้งแรกนี้ถ้าเราไม่เจ็บไข้ได้ปวดนี้เราคงไม่มีเหตุที่ต้องศึกษาลาเพศนะเพราะเราบวชยังไม่ถึงยี่สิบปีนั่นน่ะ ถ้าพูดถึงตามธรรมตามวินัยก็มาศึกษาภายหลังนี้เราก็ไม่ทราบเนี่ยเรื่องของพวกนั้นเนี่ย หรือว่าบวชถึงสิบเก้าปีแล้วบวชเป็นพระ ยังไม่ถึงอายุบวชเป็นพระแล้วก็ เขาเรียกว่าปฏิญาณตนว่าเป็นพระเป็นสมณะนั่นมันไม่ได้นะก็เป็นสามเณรลวงโลกนี่เราก็ไม่ทราบที่ นั่น ก็ไม่รู้จะว่าไงอ่ะ มันก็ต้องน่นอุปัชฌาย์น่นน่นกรรมจาจารย์น่นพระน่นหรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทราบที่เป็นพ่อแม่ครูอาจารย์นั่น ที่เราจะทราบเรื่องอะไร เด็กภาษาภาษาเด็กใช่ไหมหลังจากบวชก็บวชตามประเพณีเท่านั้นแหละแล้วก็ไม่รู้นี่ต้องบวชอายุตั้งยี่สิบปีก็บวชก็ก็บวชน่ะ นับเอาตามท้องตามอะไรไปเรื่อยๆตามภาษาภาษาคน ที่เรียกว่าคนอยากบวชเรานี่อยากบวชนะ บวชบวชแล้วก็จะว่าจะสึกตามหมดนั่นแหละแต่มูสึกหมด เราเป็นไม่อยากสึก นั่นเห็นนั่นนี่บวชครั้งแรกนี่ ก็เลยไปคุยกับ นี่แหละ <coughs> ไปคุยกับท่านอาจารย์เสงี่ยม อาจารย์เสงี่ยมท่านก็ยังไม่ถึงมรรคถึงผลถึงโสดาอะไรหรอกได้แต่แค่โสดานั่นแหละคือไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรหรอกท่านก็มีแต่เรียนนักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอก แล้วก็เตรียมที่จะเรียนเป็นมหานี่ก็เรียนยศพระครูได้แล้วนั่น นั่นก็ได้พัดยศแล้วสัญญาบัตรพัดยศแล้วนั่นทำนองนั้นแหละ ก็เออผมทำไมจึงไม่อยากสึกว่างั้นนะ เฮ้ยทำไมภาวนาแล้วผมใจผมชุ่มเย็น อืมผมไม่เคย ได้อ่านในพุทธประวัติว่ามีภูเขาเหล่ากามีภูเขาโน่นภูเขานี่เนี่ย นี่จุงที่ไอเรานี่ก็งี่เง่าอยู่นะเราไม่เคยเห็นภูเขาสักทีมันเป็นบ้าของมันนั่นแหละ แล้วมีทุกวันนี้มันมีภูเขาไหมล่ะเฮ้ยมีเขาว่าอย่างนี้นะ มันอยู่ที่ไหนข้อรับว่ามันอยู่ที่จังหวัดเลยอยู่ที่อุ้ยหลายจังหวัด ภาคเหนือภาคอะไรก็เต็มโน่นแล้ว เอ้าแล้วเจ้านกไม่เคยเห็นภูเขาหรือเกิดมาผมไม่เคยเห็นภูเขาสักที <laughs> ดูที่งี่เง่าไหมล่ะ มันไม่ได้ไปไหนนี่ถึงจะเป็นเด็กนี่ใช่ไหมล่ะ ก็ก็อ่อนก็เรียกว่าอยู่ตามโอวาทของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ไม่ได้ไปไหนเลยก็ไปนั่นแหละเที่ยวงานก็ใกล้ๆนั่นที่อำเภอก็ไปแค่อำเภอสุดท้ายนั่นแหละ แล้วก็ไปโน่น แต่ก็ไปอะไรล่ะแต่ก็ไปกรุงเทพกรุงเทพมันจะมีภูเขาอะไรทางข้างทางแล้วก็ไม่ได้ไปดูนี่ดูยังไงมีแต่หลับตาเพราะว่าเมารถดูเข้าใจหรือยัง ทางขาไปขากลับมีแต่หลับตานี่มันเป็นบ้ากันงั้นเรานี่นะ ไม่เคยเห็นภูเขาสักทีเห็นแต่ในภาพ นั่นก็เป็นบุญเป็นคุณครับท่านท่านนี้นะ ท่านอาจารย์เจริญนี่ก็เลยพาไปโอ้ยไม่เคยพบไม่เคยเห็น เห็นภูเขาในชีวิตหัว โหนี่เหลือภูเขาเป็นอย่างนี้เหลือแต่ว่าเห็นแต่ในพุทธประวัติดูที่ เห็นในในพุทธประวัติกำลังเรียนพุทธประวัติโหนี่เหลือภูเขาเป็นอย่างนี้เหลือว่า มันเป็นบ้าไหมล่ะเอ้านี่ใครจะเป็นบ้าเหมือนเท่าเรานี่ไม่มีหรอก นั่นนี่โลกนี้ก็มีแต่เรานี่แหละบ้าคนเดียวนี่บ้าแบบงี่เง่านะ มันเป็นบ้างี่เง่าไม่ใช่บ้าแบบอย่างอื่นนะที่เขาเรียกว่างี่เง่า เป็นคนงี่เง่าอ่ะโอ้ไม่เคยพบไม่เคยเห็นก็เลยไป อยู่กับหลวงปู่ชอบนั่นแหละที่พูดให้ฟังนั่นแหละไม่อยากจะศึกษาลาเพศนั่น นั่นก็ถึงเวลาก็เลย บาอาจารย์ก็ไปอบรมนี่แหละ อบรมพระครูนั่นแหละก็เลยให้เราเขียนจดหมายไป ให้เรากลับเราก็เลยกลับนั่นแหละ เสร็จกลับมาก็เลยมาเฝ้าวัดท่านก็เลยไปอบรมพระครูอยู่กรุงเทพนู่นแหละ โอ้ระลึกถึงแม่หายนะนี่เนี่ยได้อุปถากหลวงปู่ชอบ อยู่เดือนหนึ่งแต่ไม่ได้ทุกวันนะไม่ได้อยู่กับวัดนั้นนะอยู่วัดของลูกศิษย์ลูกหาของท่านอยู่เขาน้อย อืมอยู่เขาน้อย อยู่ไม่ห่างกันหรอกอืมอยู่ที่ไอ้นั่นแหละที่ไอ้อะไรล่ะ ที่เลยไปทางถ้ำคลองเพลมาตรงนั้นนั่น เอราวัณเออนั่นแหละ แถวเอราวัณนั่นแหละ โห ไม่คิดที่จะสึกนะลูกนะ ไม่คิดที่จะสึก แต่คนบ้านแล้วก็เลยป่วยนั่นแหละก็เลยพูดให้ลูกหลานฟังนั่นแหละแต่หมู่ซึกก็สึกขาลาเพศไปหมดแล้วล่ะจนจะเข้าพรรษาเราไม่คิดจะสึกนะในขณะนั้นเรานี่นะ นั่นมันเป็นของมัน ยิ่งอ่านพุทธประวัติยิ่งซึมเข้าไปซึมเข้าไปยิ่งศึกษาความรู้มันก็ยิ่งซึมเข้าไปยิ่งซึมไปเห็นไม่เลยล่ะอุปการะคุณอันยิ่งใหญ่ของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ดูที่ อ๋อนี่เราบวชก็เพียงแค่นี้จะได้บุญได้กุศลได้อะไรให้กับพ่อกับแม่ดูที่ นั่นพ่อแม่นี้มีพระคุณที่ยิ่งใหญ่จนประมาณไม่ได้ดูที่ ทำไมเราจึงไม่รู้ตั้งแต่ที่เราเป็นฆราวาสเนี่ยไม่มีครูไม่มีบาอาจารย์สอนเรานี่แต่ว่าเราบวชมาแล้วเราก็ศึกษาความรู้ก็เห็นไหมล่ะมันก็ซึมเข้าไปซึมเข้าไปนั่นแหละผู้มีบุญนี่คุณรู้เข้าใจหรือยังเนี่ย ไม่ใช่พวกชิงหมาเกิดเนี่ย นั่นลูกต้องเข้าใจด้วยนี่เราไม่ใช่พวกชิงหมาเกิดนี่เราไม่ใช่พวกไอ้กุยนี่ใช่ไหมล่ะ ดีของเราสมบูรณ์บริบูรณ์จริงๆเนี่ยซึมซับเข้าไปซึมซับเข้าไปแล้วก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องมรรคเรื่องผลหรอกเพราะครูบาอาจารย์ก็ไม่ทรงมรรคทรงผลไม่รู้เรื่องนะ ก็เพื่อถึงเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องนรกเรื่องสวรรค์ก็แค่นั้นแหละนั่นก็ลูกลูกก็แค่นั้นแหละ ไม่ไม่ได้ไม่ได้พูดถึงเรื่องพรหมเรื่องอะไรที่ได้ฌานได้ฌานได้สมาธิก็ไม่มีอ่ะ พอพูดถึงทำบุญแล้วเข้าสู่สวรรค์ทำบุญก็เข้าสู่สวรรค์แต่มันก็ฝังลึกฝังลึกอืม พอครูบาอาจารย์ก็พูดถึงนรกเท่านั้นแหละได้ครูบาอาจารย์นี่ก็พูดท่านก็พูดตามตำรานั่นแหละใช่ไหมล่ะ <coughs> เพราะอาจารย์เจริญนี่อาจารย์เสงี่ยมเนี่ย ท่านบอกว่านบไว้ว่า ไอ้เฮาไปใส่เบ็ดใส่อะไรสมัยที่เฮาเป็นหนุ่มนะว่าอย่างนี้นะอืมนี่แหละพอเฮามาศึกษาเฮามาบวชนั่นนะ ได้ศึกษาดูนรกนะ ถ้าเราเอาเคยเอาเอาเอาเบ็ดนี่นะไปเสียบพวกคางพวกปลาพวกกบพวกเขียดเวลาเราจะตกนรกเขาก็เอาเบ็ดใหญ่นี่ เกาะตรงคางเราที่เกาะตรงจมูกเราตรงตูดเราก็เหมือนที่เรานี่ไอเสียบเบ็ดเสียบขอเสียบ พวกเขียดพวกอะไรไปล่อเหยื่อเอาเป็นเป็นเหยื่อล่อปลานี่นะว่างั้นนะลงนรกอู้เจ็บปวดทรมานอู้สะดุ้งโหยงสะดุ้งโหยงดูดูดิ โอ้นี่ผมก็หนักนะอาจารย์ก็เลยว่างั้น เรื่องกบเรื่องเขียดนี่เรื่องเขียดจานาเขียดอีโม่นี่ ใช่ไหมล่ะเรื่องอะไรที่เราไปล่อปลานี่โอ้พวกไส้เดือนพวกอะไรนี่นะก็ทั้งตัวมันไปล่อกบมีดิ้นกระเดี่ยวกระเดี่ยวหรือสับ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 มันก็ดิ้นกระเดี่ยวกระเดี่ยวไม่รู้ดูที่ซึมเลยซึมโอ้โหน้ำตาร่วงดูที่ นั่นเรียกว่าเราไม่ได้ชิงหมาเกิดก็เป็นอย่างนั้นไม่เหมือนพวกลูกพวกหลานพวกเธอ นั่นคือพวกชิงหมาเกิดมันเต็มโลกเต็มสงสารบวชมาก็มันก็ดังที่เห็นนั่นแหละ มันก็อยู่เป็นแบบที่บอกว่าพวกชิงหมาเกิดเท่าของมันนั่นแหละเราไม่เคยเป็นนะเนี่ย ที่เราพูดอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยพูดจากอาถรรพ์ด้วยข้อสามจากโลกธาตุนี่ แต่ใครจะมาแหวใส่เรานี่ก็แสดงว่าไอ้พวกนั้นพวกชิงหมาเกิดนะ นี่พวกจิตเทวทัตนี่มันก็ยังน้อยไปก็พวกชิงหมาเกิดนั่น บอกว่าเรายกตนเทียมท่านเรา บอกว่าเทศแบบที่บอกว่าข่มคนนั้นข่มคนนี้เราข่มที่ไหนเราเอาความคุณงามความดีที่เราประพฤติปฏิบัติมาออกเผยแผ่ ฟังให้มันรู้เรื่องอย่าเป็นพวกชิงหมาเกิดที่ นั่นมันเป็นอย่างนั้นนี่เราสมบูรณ์มารวมของเราจริงๆนะ พอท่านพระอาจารย์เจริญพูดแค่นั้นโอ้โหมันซึมเข้าไปซึมเข้าไปโอ้ กระเทือนคำว่านรกนี่เสียววูบเนี่ยเสียววูบเข้าไปสู่ในใจเรานั่นน่ะ โหจนเอามือได้คำดูหัวใจมันเต้นตูมตามตูมตามนี่น่ะคำว่านรกนรกนี่มันเสียววูบเข้าไปกลัวดูที่กลัวทั้งที่ไม่เคยเห็นมันบ้าไหมล่ะถ้าบ้าก็บ้าทางดีนะนี่พูดให้ฟังนี่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนี่มันบ้าก็บ้าทางดีนั่นแหละ เราเป็นคนดีเราก็เป็นอย่างนั้นเนี่ยเราจะสร้างแต่คุณงามความดีตอนนี้เราไม่ทำชั่วอีกแล้วนั่นเห็นไหมล่ะนั่นแล้วก็เพียรพยายามเดินจงกรมนั่งภาวนาตั้งใจสวดมนต์ไหว้พระนั่นจนจิตเราเข้าสู่อุปจาระเข้าสู่คณิกะ เห็นรู้เห็นตั้งแต่บวชบรรพชาครั้งแรกดูที่นั่นตั้งแต่บรรพชาผู้ชมบทครั้งแรกนั่นก็ดังที่พูดให้ลูกหลานฟังเนี่ยแหละที่ไปซัดกันกับผีที่มันจับแล้วตัวเย็นไปหมดนั่นแหละนั่นเห็นไหมล่ะเสียงหัวเราะดังสนั่นหวั่นไหวอยู่ในศาลานั่นก็ฟังก็ฟังนี่ก็เอาความเป็นจริงวัดนะนี่ตั้งแต่เราบอกครั้งแรกนั่นมันเป็นอย่างนั้นแล้วก็เชื่อดิ นั่นเห็นผี <coughs> เห็นกระดูกพังลงมาแล้วก็กระดูกมันต่อกันมันก็ เฮ้ยมันน่ากลัวนะลูกนะถ้าจะพูดถึงแล้วก็นั่งตัวแข็งทื่อเลย มันก็รู้มันก็เห็นเราก็ไม่ทราบว่าเป็นขณิกสมาธิอุปจารสมาธิ เพราะจิตมันยังไม่รวมถึงฐานของฐีติจิตที่เรียกว่าอัปปนาสมาธิเนี่ย นี่เนี่ยแต่บอกว่าผู้หลงมันก็หลงอย่างนั้นนะแต่เราก็ไม่ได้หลงเหมือนกับพวกนั้นนะแต่เราไม่เคยพบไม่เคยเห็นแค่นั้นเอง อืมแต่เราก็สู้นะกลัวสุดจิตก็สู้สุดจิตเหมือนกันนะนั่นกลัวแบบสู้โสโสสุดโสเป็นโสตายเหมือนกันนะมันก็ยังจิตยังก็ไม่ได้รวมลงสู่ฐานที่เรียกว่า เขาเรียกว่าเป็นปึกแผ่นแน่นหนา นั่นมันก็เลยเสื่อมเพราะว่าจิตมันก็แค่นั้นมันแค่เขาอุปจาระอุปสมาธิใช่ไหมล่ะอืมขณิกสมาธิหรือว่าอุปจารฌานขณิกฌานที่จะพูดถึงแยกแยะออกมานะ มีไม่มีเราก็พูดตามที่เรารู้เราเห็นที่ตามครูบาอาจารย์สายป่าพูดให้ฟังต่อกันมานั่นแหละมันก็พูดกันตามความเป็นจริงอย่างนั้นนะ มันไม่เป็นพลังจิตที่ลงอัปปนาที่มันจะเป็นปึกแผ่นแน่นหนาได้ลูกมันไม่เป็นนะ มันก็เพียงผิวเผินก็เหมือนลมพัดมาแรงหน่อยแล้วก็หายไป มันไม่เหมือนกับที่บอกว่าพัดบ้านพังพินาศเงียบสงัด คือหมู่บ้านพังไปแล้ว ลมก็เงียบ นั่นเรียกว่าสมาธิถึงขั้นถึงฐาน นั่นแหละพังบ้านพังช่องถ้าจะพูดถึงอุปมาใหม่นะพังบ้านพังช่อง ไม่มีบ้านไม่มีช่องเหลือไว้แต่ความรู้ว่าบ้านช่องพัง นั่นตึกรามบ้านช่องพังนั่นก็คือจิตมันรวมลงสู่ทีติจิตมันย่อมที่จะเป็นอย่างนั้นจิตเดิม นั่นแหละปภัจจระมิดังภิกขเวจิตเดิมแต่เป็นจิตผ่องใสนั่นว่าสว่างสบายมันผ่องใสอยู่อย่างนั้นนั่นแหละมันก็จิตได้พละกำลังแต่เป็นศิลาทับหญ้า มันก็หากมีการเสื่อม ถ้าเสื่อมตอนนี้ก็หนักนะสักกันนะ แต่ถ้าใครรู้แล้วก็เอ้าไม่ให้เสื่อมอีกนะดูที่ ก็เหมือนที่หลวงปู่เสื่อมอยู่ที่ภูวังนั้น ถ้าเสื่อมอีกตอนนี้ตายสถานเดียว เราก็เลยระลึกถึงพระโคธิกะนี่ฟังเทศน์หลวงตาใหม่ๆนะนี่ไม่เคยฟังเทศน์นะ สมัยสมัยก่อนไม่เคยฟังเทศน์หลวงตาสักทีนะ อืมพอนี่ พรรษา ที่มาจำพรรษาอยู่ถ้ำเง่าแม่เสรียง ในชีวิตได้ฟังเทศน์ ฟังเทศน์หลวงตาอย่างสุดๆพอมีแผ่นซีดีก็เลยขอท่านพระอาจารย์จรัญ วัดถ้ำเง่านั่นขอผมฟังหน่อยนะ ผมอยากฟังแผ่นนี้ละ ขอที่ฟังด้วยกันสมัยนั้นใช้แผ่นใช่ไหมล่ะ ไม่มีลงแผ่นลงแผ่นได้ได้แล้วเราก็ไม่ทราบหรอกเรานี่อันนี้มันอะไรก็บอกว่าเป็นแผ่นเออแล้วเราบวชมาเราเราไม่เคยเห็นนี่เราบวชตอนที่เป็นเทปโน่นใช่ไหมล่ะ นั่นก็เลยขอท่านใช้อ่ะเปิดยังไงท่านก็เปิดให้เอออ่านั่นแหละ ฟังอุ้ยดื่มด่ำนะ เนี่ยได้ยินได้ฟังใหม่ทั้งนั้นนะแต่เราผ่านมาทั้งนั้นผ่านมาทั้งนั้นนะ คือผ่านมาก่อนก่อนที่จะมาฟังธรรมระยะหลังๆอยู่ที่ถ้ำเง่าแม่เสลียง นี่เราผ่านมาก่อนทั้งนั้นเลยโอ้ได้ฟังแล้วมันฝังลึกฝังลึกโอ้นี่เราผ่านมาได้ยังไงนี่ หลวงตาท่านเป็นมหาสามประโยคใช่ไหมล่ะท่านก็เอานี่มาสอนเอานี่มาสอนเอาพระบาลีออกเราก็ไม่รู้ว่าฟังฟังด้วยความเคารพนั่นแหละ เพราะเราไม่ได้สนใจกับบาลีตอนนั้น เราสนใจว่าบาลีก็คือบาลีใจของเรานั่น นั่น นั่นแต่จะบอกว่าพระสูตรก็พระสูตรใจเรานั่นแหละ ถ้าพุทธวจนะก็เป็นพุทธวจนะในใจของเรานี่ คือเราไม่ได้สนใจภายนอกเลย ดูเข้าใจหรือยังคือมันไม่ฟังธรรมภายนอกเลย ถึงขั้นตะลุมบอลนั่นนะมันไม่ได้ฟังธรรมภายนอกก็เหมือนนักมวยขึ้นสู่เวทีนะนั่นมาฟังภายหลังตอนนั้นโอ้มันเป็นอย่างนั้นมันรอดมาได้ยังไงนั่นแหละจึงน้ำตาร่วงจึงน้ำตาร่วงจึงเคารพหลวงตาอย่างอย่างที่ที่บอกว่าฝังลึกนั่นแหละ ไม่เคยได้ยินได้ฟังไงเรานี่แล้วเรารอดมาได้ยังไง เราไม่เคยได้ยินได้ฟังเรื่องพระโพธิการนะ ฟังหลวงตาเทศน์โอ้นี่เรารอดมาได้ยังไง นั่นอยู่ที่ภูเมืองนะนั่น นั่นพวกตายสถานเดียวนี่นะ ถ้าเสื่อมตอนนี้ขอตายซะ จะไม่ขออยู่ในเพศของบรรพชิตบรรพชาอีกดูที่ทั้งที่ไม่เคยฟังธรรมเลยนะนั่นนะ ถ้าว่าฟังธรรมภายหลังเฮ้ย ไอเรารอดมาได้ยังไงนั่นแล้วพ่อแม่ครูอาจารย์เทศไปก่อนแล้วนี่พระโคธิกะเชื่อคอตัวเองนี่เอ้าโหน้ำตาร่วงเนี่ยเห็นไหมล่ะ ฟังเมื่อไหร่ก็น้ำตาร่วงฟังเมื่อไหร่น้ำตาร่วงเข้าใจหรือยังตอนนี้นะ นั่นแล้วมันก็ไม่ได้เรียนแบบใครก็เรียนแบบก็ว่าเรียนทำเรียนวินัยเพื่อละกิเลส นั่นเอาแบบอย่างพ่อแม่ครูอาจารย์เอาแบบอย่าง ที่พุทธเจ้า พระสงฆ์สาวกได้เพื่อปฏิบัติมามาเพื่อปฏิบัติไม่ได้เอาไม่ได้เรียนแบบเหมือนพระเทวทัตเรียนแบบพระพุทธเจ้านี่ใช่ไหมล่ะ นั่นแหละเมื่อขั้นตะลุมบอลไม่ไม่ฟังนะลูกนะปิดตำราปิด การเทศต่างๆมันไม่ฟังเลยนะพูดตรงๆได้ยินการเทศได้ยินอะไรมันไม่ฟังนี่ก็เรียกว่าคนติดสมาธิดูเข้าใจหรือยัง มันมันฟังไม่รู้เรื่องหรอกลูกคือมันไม่อยากจะฟังนั่นติดสมาธิมันจะรวมลงอยู่สู่ที่ใจโดยถ่ายเดียวนะ นั่นติดสมาธิติดฌานติดญาณมันไม่ฟังธรรมภายนอก นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะนักปฏิบัติเข้าใจด้วยนะไม่มีทางละไม่ฟัง เพื่อไปเถอะต่างอันต่างกินต่างอันต่างอยู่ ไม่ขยับเข้าไปฟังไม่คิดที่จะฟัง เหมือนกับตัวเองอยู่ในห้องที่สะอาดสะอ้านมีความสุขอยู่ที่ชุ่มเย็นอยู่อย่างนั้นมันจะไปฟังหาวิมานอะไรดูที่มันก็อยู่งั้นอย่างผาสุกเกรงใจของมันนี่ ไม่ฟังอย่าว่าแต่พ่อแม่ครูอาจารย์เลยแม้แต่พระพุทธเจ้ามันก็ไม่ฟังลูกเข้าใจหรือยังนั่น นั่นขนาดนั้นนะ นั่นถ้าถ้ามันติดสมาธินะทำนองนั้นแหละ ถ้าติดสมาธิอยู่พระพุทธเจ้าก็ไม่สอนเอาก็รู้ว่าลูกศิษย์ลูกหาติดสมาธิติดฌานติดญาณพระองค์ไม่สอนเอาจนกว่าที่อบรมบารมีที่บอกว่าสูงจริงแล้วพระองค์จึงมาสอนเอานั่น นั่นขนาดนั้นนะไม่ใช่ว่าพระองค์จะไม่ทราบพระองค์ทราบนี่ติดสมาธิมันจะไปฟังใครล่ะ นั่นที่ว่าเคารพพ่อแม่ครูอาจารย์มันไม่ได้สนใจเลยมันก็อยู่อย่างนั้น เนี่ยติดมาตั้งแต่ติดสมาธิธรรมดานี่มันก็ยังเป็นอีกแบบหนึ่งติดความบริสุทธิ์นี่ที่มันจะฟังใครล่ะ ว้าก็เทศเถอะเทศไปเถอะยกแม่น้ำทั้งร้อยทั้งพันทั้งหมื่นทั้งแสนทั้งล้าน นี่เราติดบริสุทธิ์เราไปถามครูบาอาจารย์นี่ติดจุดต่อมนี่เนี่ยครูบาอาจารย์ก็ถูกแล้วถูกแล้วมันไม่ฟังเลยก็แค่นั้นไม่ได้ฟังอ่ะไม่ไม่เข้าหูเลย ถูกยังไงอ่ะก็รู้อยู่นี่ นั่นดูสิ ไอ้ที่พูดที่รู้เรื่องหรือเปล่าดูสิ มันยังมีทิฏฐิมานะอยู่ที่ตรงนั้นด้วยจะขนาดไหนมันก็เป็นจริงที่เราคิดอย่างนั้นแหละ ถ้าไม่ถึงมันจริงๆจ้างมันก็ไม่ฟังนะ ยกมาใน อย่าว่าพระไตรปิฎกเลยจะยกมาในพระพุทธเจ้าตั้งแต่อุปถมมานู่นมันไม่ฟังหรอกลูกนั้นถ้ามันติดสมาธิติดฌานติดฌานถึงระดับพุทธผ่องขนาดนั้นไม่มีทางนะ จนธรรมะที่มันไม่เคยได้ยินได้ฟัง นู่น เกิดมาเราก็ไม่ได้ยินได้ฟังว่าจะเกิดก็ได้ไม่เกิดก็ได้เฮ้อเฮ้อมันอะไรนาดูที่มันขนาดนั้นด้วยเรานี่เนี่ยจะพูดให้ฟังนี่เนี่ยจะบอกว่าเรานี่ไม่ได้ชิงหมาเกิดไงเราพูดนี่ นั่น เราเอาคุณงามความดีมาเกิดล้วนๆตั้งแต่เข้าปฏิสนธิในครรภ์มารดานู่น ไม่เหมือนพวกลูกพวกหลานหรือพวกคนสมัยใหม่ที่พวกชิงหมาเกิดนี่ ไม่รู้จักอุปการะคุณอันยิ่งใหญ่ของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่เลยนั่น มันระลึกถึงอะไรล่ะ นั่นมันน่าจะตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายเป็นหมูเป็นหมาอยู่ร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาตินู่นให้กรรมตัวนี้มันสิ้นสุดค่อยมาเกิดเป็นมนุษย์บ้าง มันมันไม่น่าจะมาชิงหมาเกิดอย่างนั้นไม่ไม่รู้บุญไม่รู้บาปอะไรเลยนะ อยากจะทำอะไรก็ทำไปอยากจะทำอะไรก็ทำไป นั่นที่บอกว่าไอ้อุปการะคุณของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ขนาดไหน งั้นเอาพ่อแม่นั่งบนบ่านี่ ไม่ให้ลงเลยขี้ เยี่ยวรดอยู่บนบ่าเลียกิน อยู่อย่างนั้นเป็นชั่วกับชั่วกันก็ไม่สามารถทดแทนอุปการะคุณของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ได้ไม่ใช่หรือ นั่นทรัพย์สมบัติมหาศาลขนาดไหนกองจะท่วมภูเขานี่เอามาปนเปื้อนั่นเห็นไหมล่ะ ผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ขนาดไหนก็ตามนี่เห็นไหมล่ะ มันก็ไม่สามารถที่จะทดแทนบุญคุณได้ปนเปื้อขนาดไหนก็ตามนะเออ อุปถากปนนิบัติขนาดไหนก็ตามปนเปื้อขนาดไหนก็ตามนะก็ไม่สามารถที่จะทดแทนบุญคุณได้ ยกเว้น ผู้นั้น สอนตัวเองให้เข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลได้แล้วสอนผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ให้เข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลเหมือนพระสารีบุตรลูกเข้าใจหรือยังตอนนี้นั้น นั่นแม้จะประคบประหงมขนาดไหนดูแลพ่อแม่ดีขนาดไหน ไม่มีทางที่จะทดแทนบุญคุณของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ได้หรอก นั่นจนสามารถที่จะทำให้พ่อแม่เอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งแบบฝังลึกคือโสดาบัน ได้เมื่อไหร่เมื่อนั้นนั่นแหละจบเกมในการที่จะ เรียกว่าทดแทนบุญคุณของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ นี่ขนาดนั้นนะ นี่นี่ก็พูดถึงความเป็นจริงย่อมที่จะเป็นอย่างนั้น แต่ทุกวันนี้จะไม่ต้องไปพูดถึงหรอกแม้แต่ลูกมันเป็นชิงหมาเกิดอยู่ใช่ไหมล่ะ คิดว่าจะมีลูกชายแล้วจะได้พึ่งพาอาศัยมีลูกมีหลานที่เป็นผู้ชายจะได้พึ่งพาอาศัยรู้บุญรู้บาปบ้างสักนิดหนึ่งก็ไม่ยอมใช่ไหมล่ะมันมีแต่พวกชิงหมาเกิดเนี่ย นั่นเดี๋ยวพวกเราเลี้ยงหมานี่ยังดีกว่านะนานๆทีเราจะได้ยินว่าหมากับเจ้าของตาย แต่ แต่ได้ยินทุกวันว่า ลูกฆ่าพ่อฆ่าแม่ ไม่ฆ่าด้วยกายก็ฆ่าด้วยวาจาไม่ฆ่าด้วยวาจาก็ฆ่าด้วยใจอยู่ตลอดตลอดเลยทุกวันนะอย่าว่าแทบทุกวันนะทุกวันเลยนะ กิริยาท่าทางต่างๆที่ทำให้พ่อแม่เดือดร้อนนั่นเป็นการฆ่าแล้วนะอนันตริยกรรมแล้วนะ นี่เราไม่เคยเป็น นั่น คือไม่มีเลยในจิตใจของเราเนี่ยมีแต่เคารพนบนอบผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่เสมอต้นเสมอไปอย่างนั้นเราจะได้ดีขนาดนี้หรือ นี่พูดให้ลูกหลานฟังทั่วโลกนะก็ฟังด้วย อันนี้ไม่ใช่ว่าเรานี่ไปประมาทคนนั้นคนนี้ประมาทพ่อแม่ครูอาจารย์หรือประมาทใครใดๆในสามแดนโลกธาตุนะถ้าใครทำดีแล้วก็สาธุในส่วนมากก็ไม่มีที่ นี่เราสมมติบุญสอนสัตว์โลกนี่เราสอนด้วยความเป็นจริงนะ เราไม่ได้เอาพวกเปรตพวกผีมาสอนนะ นั่นทำวินัยต้องเลิศต้องประเสริฐที่สุด พระพุทธเจ้าต้องเลิศต้องประเสริฐที่สุดไม่ใช่ว่าพวกชิงหมาเกิดเลือดประเสริฐนี่ นี่เราไม่แคร์ใครด้วยนะเราเอาความเป็นจริงนี่ เรานี่มันเป็นนิสัยอย่างนั้นนิสัยจริงจังนิสัย ใช่ว่า เกลียดความชั่วนั่นเกลียดที่สุดในความชั่วนี่ นิสัยชอบคุณงามความดีชอบคนดีเป็นอย่างนั้นเรานี่ เห็นพระดีนี่หุ้ยเราหมอตั้งแต่เป็นฆราวาสเลยนะเห็นพระชั่วนี่หุ้ยกูไม่ใส่บาตรให้มันสเต็กไอ้พวกพระเหลืองห่มหมาดูที่อันนี้เราเป็นตั้งแต่ตั้งแต่ฆราวาสนะ อืมเราก็เพิ่งมาพูดใหม่แค่นี้แหละแต่เราเป็นมาตั้งแต่เป็นฆราวาสโอ้ยก็เดินหนีเลยล่ะ นี่กูกราบหมาดีกว่าถ้าจะกูกราบพระประเภทนี้ดูที่ เนี่ยเอาเงินให้เราเนี่ยไปซื้อเบียร์ให้หน่อยนะเจ้าหนุ่มอยู่ที่โอ้กูกราบหมาดีกว่าเดินหนีเลยนี่ตึ้งๆหน้าเนี่ย แต่สมัยก่อนนี้เราไม่ได้พูดนะ มีอะไรเราเราไม่ชอบพูดนะไม่ไม่พอใจก็หนีเลยไม่พอใจก็หนีเลย แต่ทุกวันถ้าเป็นทุกวันนี้ก็คงโอ้ซัดกันแหลกก็ต่อหน้าต่อตานั่นแหละโอ้ยไอ้พวกผู้เหลืองห่มหมาเลยเฮ้ยดูสิมึงไปกินขี้กับหมาได้ไปเราคงจะว่าอย่างนี้เลยนะนั่น แต่นี้เราไม่พูดในสมัยก่อนนี่ นั่นนิสัยเราเป็นนิสัยไม่ชอบพูดเนี่ยอ๋อถ้ามันไม่ดีเราก็ไม่เล่นด้วย นี่พูดให้ลูกหลานฟังนะนั่นฟังแล้วก็คงเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้พวกเราทุกคนนั่นแหละอันนี้เราพูดถึง เรื่องคุณงามความดีที่เราสร้าง ตั้งแต่ไหนแต่ไรมานี่เกิดมาแล้วก็ไม่ได้ชิงหมาเกิดนี่เราสร้างแต่คุณงามความดีมาตลอดตลอด จนประพฤติปฏิบัติแล้วแล้วมันติดสมาธินั่นติดสมาธินี้มันก็ไม่ฟังใครใช่ไหมล่ะปัญญามันไม่เกิดนะลูกนะมีครูบาอาจารย์มาเทศเรื่องปัญญาโอ้ไม่ฟังหรอก นั่นจนโน่นจนที่มันไม่เคยได้ยินได้ฟังนู่นแหละนั่นแหละเนี่ยแล้วเรายังเป็นมหาบุญมหากุศล อันยิ่งใหญ่กับท่านพระครูวัฒนาที่สุดเลยนะเราเคารพจริงๆนะ เพราะเราไม่เคยได้ยินได้ฟังกันเทศกันนี้เพียงบทบาทเดียวนะ จะเกิดก็ได้ไม่เกิดก็ได้นี่ป้างในหัวจิตหัวใจเราเลยนะดูเข้าใจหรือยังตอนนี้นะ โอ้จะเอาอะไรมาเทศแต่พิจารณาร่างกายอย่างนั้นอย่างนี้พิจารณาสุขพิจารณาทุกข์มันไม่ฟังหรอกเมื่อติดสมาธิขั้นสูงที่จิตที่บริสุทธิ์นั้นไม่มีทางละ นั่นท่านพระครูวัฒนานี่เทศกันเดียวแค่นั้นแหละเฮ้ยทำชั้นนี้จะเกิดก็ได้ไม่เกิดก็ได้เฮ้อเฮ้อเห็นไหมเข้าใจอย่างตอนนี้ป้างไปเลยนั่นน่ะหมุนเลยนั่นน่ะหมุนครอบวัฏฏะ นั่นครอบสามในโลกธาตุนั่นอ๋อนี่นี่อันนี้เองอันนี้เองนี่จะเกิดก็ได้ไม่เกิดก็ได้ก็ไอ้ตัวนี้เองนั่นจึงได้ซัดกันหนักนี่มันเป็นสิบห้าค่ำเดือนสิบปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าเข้าใจหรือยังตอนนี้นั่นมันเป็นอย่างนั้นอันนี้พูดให้ลูกหลานฟังนะอ่ะแค่นี้ลูกนะขอโมทนาด้วยสาธุสาธุลูกนั่นเอาฟัง ฟังเป็นธรรมนะลูกนะอย่าฟังเป็นอธรรม